สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะก็จะมาสุ่มแรนดอมให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณไปมีผลอิทธิพลต่อใจใครมากที่สุดช่วงนี้นะคะ อยากรู้ว่าคุณไปมีผลอิทธิพลต่อใจใครมากที่สุด ไพ่สองรับนี้ไม่ได้ให้เลือกนะคะ เอามาเช็คพลังงานเนาะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณสักหน่อย นิดนึงนิดนึงนะคะ เช่นเคยนะ ไม่ได้เอามาใช้นานแล้วนะคะไพ่สำรับนี้ ขอดูตัวตนของคุณ และลักษณะความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณไปมีอิทธิพลต่อใจของเขามากที่สุดช่วงนี้ เป็นยังไง Six of Wands นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม คุณอาจจะเพิ่งสำเร็จโปรเจกต์งานบางอย่าง หรืออะไรบางอย่างมานะคะ สำเร็จการศึกษา การโปรโมทงานผ่านงานมา หรือเพิ่งจะมีแผนการเดินทาง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกชอบมากๆนะคะ ตัวตนสี่ใบพอ โอ้ The Hierophant คุณอาจจะมีแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ศึกษาธรรมะ สงบจิตสงบใจ ทำบุญ บางคนอาจจะอยากไปทำบุญ อืม เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะคะ ที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะอยู่แบบสงบสงบนะคะ เงียบๆสักพักหนึ่งนะช่วงนี้ และอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานก็ได้นะคะ The Hierophant โอ้ Queen of Swords ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิด คิดมากคิดเยอะวุ่นวายสับสนนะคะ แล้วมันทำให้คุณ อยากจะ move on จากสถานการณ์นี้หรือออกจากสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ มันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเห็นไหมผู้หญิงคนนี้แบบกุมขมับเลย ปัญหาหลายๆอย่างมรสุมชีวิตเนาะอะไรอย่างนี้ มันทำให้คุณแบบ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะเรื่องราวของความรักคุณก็ไม่อยากจะคิดอะนะช่วงนี้ จะติดออกจริงๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ คุณไม่เอาแล้วอะ คุณรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยมันยากเหลือเกินกับความรัก ถ้าใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยต้องพยายามอะไรมากมายเหลือเกินหรือเป็นคนที่วิ่งไล่ตามความรักอะไรแบบนี้ คุณไม่เอาดีกว่านะคะคุณเหมือนคุณจะตัดไปเลยอะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะ ช่วงนี้ พอก่อนนะคะพักก่อน <laughs> ขอไปโฟกัสกับ เรื่องการงานการเงินการประสบความสำเร็จในชีวิต หรือทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขอยู่กับตัวเองดีกว่า อืม คุณคุณไม่รอให้ โชคชะตาหรืออะไรมาตัดสิน หรือต้องพานำพา ความยุติธรรมถูกต้องหรือสิ่งที่คู่ควรอะไรมาให้คุณต่อไปแล้วคุณขอตัดสิน ใจเลือกชีวิตของคุณเองดีกว่านะคะตอนนี้ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะช่วงนี้คือมัน เหนื่อยนะนะคะ Queen of Swords เหนื่อยที่จะหวังแล้วอะเหนื่อยที่จะเชื่อแล้วนะในเรื่องของความรัก ขอดู อ่าเดี๋ยวขอดูพลังงานทางฝั่งเขาดีกว่านะคะคนคนนี้น่ะ เป็นใครที่คุณไปมีอิทธิพลต่อใจเขามาก โอ้โห The Emperor เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณนะคะเนี่ย คนราศีเมษนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเหมือนกันกับคุณเลย นี่ เป็นหัวหน้าคุณเป็นบอสเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆขรึมๆนะคะ มีอำนาจสั่งการคนได้นะคะคนคนนี้ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงสามารถสั่งคนได้แหละ อาจจะเป็นต่างชาติเป็นคนไกลจากคุณคนที่มีความแตกต่างจากคุณ มากๆในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในออฟฟิศ บริษัทแต่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ อืม ตัวตนมาใบแรกก็ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะคะ อัศวินถือดาบ โอ้ อืม บางคนเนี่ยอาจจะมี สองพลังงานสองคนเลยนะคะ เป็นคนอายุเท่ากันกับคุณ แล้วก็อายุมากกว่าคุณได้นะ ที่คุณไปมีอิทธิพลต่อใจของเขา คนคนนี้เป็นคนใจร้อนนะคะ วู่วาม หรือว่าชอบทำอะไรแบบ เล่นๆน่ะนะ ชอบหยอก ชอบเล่น ชอบทำให้แบบ ชอบแกล้งอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบ ชอบผู้หญิงคนนึง แล้วก็ไปไปแกล้งเขาให้เขาหงุดหงิดอารมณ์เสียอะไรเงี้ย คือความสุขของเขาอะนะคะ ถ้า ไม่ใช่มีสองคนก็คือตัวตนของเขานั่นแหละ ที่แบบชอบทำอะไร ให้คุณหงุดหงิดอะ คนคนเนี้ย คนที่คุณไปมีอิทธิพลต่อใจเขามากที่สุด อ้าว Nine of Cups คือให้ความรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ชีวิตมีความสุขดีตอนนี้ อู้ฟู่มากนะคะ มีเหลือกินเหลือใช้นะ สุขสบายได้อะ อืม คือ เป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่ว่าเขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนเขาก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ คนคนนี้ที่จริงแล้วนะ โอ้ The Star นะคะ The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีแฟนคลับ มีคนติดตามเยอะ คุณหรือเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้ The Star ราศีกุม ราศีเมษนะคะ ราศีพฤษภ เอ่อ มีคนบางคนแหละนะคะ ในนี้ที่ทำงาน ออนไลน์ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ โอ้ แปดถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ มีปัญหากัน มีเรื่องทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ มีการงอน มีปากเสียง โมโห คือจบกันไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน อืม มีอารมณ์อะมีการจัดกันไปนะในตอนที่แบบ อยู่ในความสัมพันธ์กันหรือก่อนที่จะเลิกกันนะนะคะ เก้าถ้วยกับเดอะสตาร์เนี่ย อาจจะมีบางฝ่ายบางคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนชอบเยอะอะไรแบบนี้ จะเป็นการหึงหวงได้นะคะเนี่ยหึงหวง ไม่พอใจ งอนงอนกัน เงียบหายกันไป อืม just กันไปแล้วแหละ เงียบแล้วแหละ อาจจะเงียบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณกับคนคนนี้ลักษณะความสัมพันธ์ เนี่ยมัน มีหรือว่าคุณกับเขาทั้งสองก็ได้นะคะ ที่แบบ มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบเนี้ย มีคนชอบ อาจจะ ดูเจ้าชู้กรุ้มกริ่มอะไรแบบนี้เนาะ คือ Nine of Cups อะเก้าถ้วยแล้วก็ The Star เนี่ยนะคะ อาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ตัดสินใจสักทีอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่ไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไง จะชัดเจนหรือว่าจะยังไงนะคะ หรือกำลังที่จะตัดสินใจก็ได้ แต่มันมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะ กันก่อนน่ะทำให้ มีการเดินจากกันไปนะคะ เงียบหายกันไป อืม ด้วยความที่แบบอีกคนหนึ่งจะดูเสน่ห์แรง เออ อารมณ์หึง อารมณ์หวง อารมณ์แบบ ดูเหมือนไม่จริงจังอะ แต่อีกคนนึงจริงจังมากๆ อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ อืม และมีความแตกต่างกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย อีกคนนึงอาจจะเป็นลูกน้องได้นะดูสิ และอีกคนนึงเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ไกลกันมากนะคะ อ่ะมาดูกันว่าทำไมคุณถึง ไปมีอิทธิพลต่อใจเขา เป็นความสัมพันธ์ที่งอนๆกันอยู่นะคะ งอนกันแบบ ไม่พูดไม่คุยกันอะแต่ก็ยัง มีการสอดส่องมองดูชีวิตกันอยู่ นะคะ เรื่อยๆ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะคะ ต้องทำงาน ร่วมกันหลายๆคน มีสังคมที่อยู่ในวงเดียวกัน มีเพื่อน ร่วมกันอะไรแบบนี้ทำให้ เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้หรือ ชัดเจนไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ มันเกี่ยวกับการงานด้วยนะนะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตอนที่คุณจะเลิกกันเนี่ย มันคือมีอารมณ์หึงหวง เราไม่พอใจ <laughs> ไม่ เราเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ แม่หมอจะอ่านเยอะทำไมเนี่ย ไป ทำไมคุณถึงไปมีอิทธิพลต่อใจคนคนนี้ โอ้ Queen of Pentacles ก็คุณเป็นคนที่ มีคุณค่านะคะ คนที่ แบบว่าสวยอะเลอค่าเลยนะคะ Queen of Pentacles เป็นผู้หญิงที่มี คาตรีนะคะ เออ โปรไฟล์ดี ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ สลับกัน จิตใจดีน่ะ Queen of Pentacles แล้วมีดอกบัวด้วย มี ผีเสื้อด้วย ที่จริงแล้ว Queen of Pentacles เนี่ย อาจจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบนิ่งๆ วางตัวดี อาจจะดูนิ่งจน เฉยไปเลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่ คุณน่ะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ภายในของคุณน่ะนิ่ง แต่การแสดงออกของคุณที่มีต่อสังคมหรือคนรอบข้าง คนที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ อ่อนโยน ทำให้ หลายๆคนน่ะ ชอบในบุคลิกตัวตนของคุณ และจะมีคนเข้าหาคุณด้วยก็ได้นะคะ Queen of Pentacles อันเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือน The Empress เลยอะนะคะ มีความเป็นแม่ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เนี่ย สิ่งนี้คือทำให้เขาอะไม่ลืมคุณนะคะ เนี่ยเดท เขาตอนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ย มีการ Death and Rebirth เนี่ย ตายแล้วเกิดใหม่เห็นไหมคะ เออ มีการ ตื่นรู้หรือเข้าใจ เข้าใจบางอย่างในความสัมพันธ์นี้หรือเข้าใจในตัวของคุณมากขึ้น เข้าใจตัวเอง เขามีการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้เหมือนรู้อะไรบางอย่าง นะ เหมือนได้รับรู้อะไรบางอย่าง เหมือนได้เข้าใจอะไรบางอย่าง หรือเขาเขาอาจจะเพิ่งที่จะรับรู้ก็ได้ว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณนะ เพราะว่าไพ่เดทเนี่ย ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย จะเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมนะคะ เดท ไม่ยอม ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอะ ทำ ทำตัวเย็นชานะคะ เฉยชาแบบ เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ยอมคนด้วย ไม่ยอมอะไรง่ายๆด้วยนะคะ ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองน่ะ อืม ปิดกั้น แต่ตอนนี้นะ มันเปลี่ยนไป มีอะไรเปลี่ยนไปในความรู้สึกของเขา อ้าว โอ้ ไพ่พิเศษ The Coin Dragon โอ้ อุ้ยขนลุกนะคะ ดูสิ มีการตายและเกิดใหม่จริงๆนะคะ เขาได้ตื่นรู้ และเข้าใจ แล้วจริงๆนะคะ ทำไมคุณถึงมีอิทธิพลต่อเขาหรอ ตอนนี้เหมือนเหมือนว่าการที่คุณกับเขาได้นิ่งเงียบกันไป มันทำให้เขาได้คิดทบทวนได้รู้ รู้ซึ้งถึง ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ว่าเขาต้องการอะไรเหมือนชีวิตของเขาได้เกิดใหม่ จากการที่ คุณกับเขามีปัญหากัน ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาแน่ๆนะคะ ปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรแล้วนะ The Star นี่ไง คุณน่ะไปเป็น แสงสว่างเป็นแรงบันดาลใจเป็นความฝันให้กับเขาอะตอนเนี้ยนะคะ เนี่ย คุณเป็นแสงสว่างนำทางให้กับเขานะ ถ้า เมื่อก่อนคนคนนี้อาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณหรือเคยมองคุณไม่ดีอะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไป ให้คุณรู้ไว้ว่า เขาเปลี่ยนไปแล้ว จากคนที่อาจจะเคยมองข้ามคุณ เคยเมินคุณ เคยไม่สนใจคุณอะ ตอนนี้กลับขาดคุณไม่ได้นะคะ เพราะอะไร ทำไมอะเราอยากรู้เหตุผลจังเลยนะ เนี่ย The Star มาสองใบเลย ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ คุณไปมีอิทธิพล ต่อใจเขายังไง ขอดูเหตุผลหน่อยสิว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงเปลี่ยนคะ อันนี้คือความอยากรู้ของแม่หมอเอง โอ้ ได้ไฮพิงเทศแล้วก็สามไม้เท้า ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลยนะคะ คุณไปทำให้เขาอะได้เข้าถึง แก่นแท้ ความรู้สึกนึกคิดจิตวิญญาณ ของเขาเองในที่ผ่านมา คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยเจอแหละความรักความสัมพันธ์ที่แล้วแล้วมาก่อนหน้า คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วมันทำให้เขาอะ แช่แข็งหัวใจตัวเองหรือความรู้สึกของเขาไปนะคะ แต่คุณน่ะไปละลายน้ำแข็งที่อยู่ในใจของเขา คุณกับเขามีความผูกพันกันทางโชคชะตานะคะ อืม คุณไปมีอิทธิพลต่อเขามากๆนะคะ ทำให้คนคนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตัวเองไป มีความรู้สึกเนี่ย และเนี่ยเขามีการพัฒนาเปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนตัวเองใหม่ ก้าวหน้าขึ้น อาจจะเป็นหน้าที่การงานของเขาด้วยนะคะ ที่ก้าวหน้าตอนนี้นะ คุณไปทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น นี่คือเหตุผล King of Cups โอ้ย รักคุณนะคะ โอ้ The Chariot อันนี้คือไพ่เด้งออกมาเองนะคะทุกคน เขาอยากจะมาหาคุณมากๆอะตอนนี้ อยากจะกลับเข้ามาจากตอนแรกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบ หรือเดินหนีไปจากคุณนะคะ ไม่เข้าใจคุณ ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็นในก่อนหน้านี้ อัศวินถือถ้วย อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วตอนเนี้ย เขาอยากมาหาคุณมากๆเลย อยากเจอหน้าคุณ อยากพูดคุยถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ถ้าเป็นคนเก่าเขาก็อยากจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ คนคนนี้น่ะ เขาจะยอมคุณ อืม เขาจะยอมให้กับคุณแล้วนะคะ ทำไมคุณถึงไปมีอิทธิพลต่อเขา มันมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะอยากที่จะมาอธิบาย ความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อคุณ เขารู้แล้ว เขาเข้าใจคุณแล้ว หลังจากผ่านเวลา ที่นิ่งเงียบกันไป เขาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น และเข้าใจตัวของเขาเองมากขึ้น ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ข้อความของเขาสักนิดนึง เขาอยากบอกอะไร อยากบอกอะไรไหม ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ I can't stop thinking about you. ฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะคุณ เห็นไหม โอ้โห ไพ่ข้อความก็ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างพังนะคะ อีกใบหนึ่ง แค่อยู่ใกล้คุณก็ทำให้ฉันมึนเมาแล้ว โอ้ย คนคนนี้อาจจะฝันถึงคุณด้วยนะคะ เฝ้าฝันถึงคุณตอนนี้จากเมื่อก่อนที่เขาอาจจะเคยมองคุณ มองข้ามคุณ หรือว่าเมินคุณอะไรเงี้ย กลับมาคราวนี้เขารู้สึกว่า เปลี่ยนไปอะความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไปเป็นเหมือน แฟนคลับ เหมือนเป็นคนที่ ต้องได้รับรู้ชีวิตของคุณ ต้องได้รู้เรื่องของคุณ อืม คุณทำให้ชีวิตของเขาดำเนินไป ได้อย่างมีความสุขนะ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ มา เรามาดูธาตุราศีสักหน่อย คุณกับเขามี ธาตุราศีอะไรเกี่ยวข้องนะคะ โอ้ วีนัส ดาวศุกร์ ดาวจันทร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์หรือวันจันทร์ได้ส่วนเกี่ยวข้องกัน ราศีธนู คนธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก แล้วก็คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกุมนะ คนธาตุลม วันที่ สิบเอ็ด สิบหก เก้า ยี่สิบสี่ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขาได้นะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย